นะครับที่เดินทางมาร่วมบุญกฐินนะครับก็ฝากแม่ครัวเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะจัดเป็นชุดของฝากนะครับแทนคำขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมบุญกฐินกันนะครับก็อาจจะมีทั่วถึงบ้างเนาะนะครับ
นางรำแห่กฐินนะทุกคน
แม่ฟันเลี่ยมทองนะจ๊ะ ไส้กรอกจะไส้กรอกฟรีไหมคะ ฟรี รออะไรล่ะเรา ไส้กรอกฟรี
นะครับตอนนี้ก็โรงงานขนมข้าวตังของเพิ่มพูน เนาะนะครับเข้าไปร่วมบุญถวาย ตอนนี้เจ้าของโรงงานก็ห่วงถ่ายรูป สนุกสนานนะครับก็อนุโมทนานะครับนี่หลวงพ่อก็เดินรับแจก นะครับถวายหลวงพ่อก่อนเนาะพี่น้องก็ค่อยๆเดินหานะครับเจ้าภาพโรง บุญนะครับนี่
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มีโรงทาน
นายอัศดาวงศ์โคกสูงนะครับหรือเจ๋งนะครับนี่ทำบุญจัดกองกฐิน
ที่กุดหินนี้นะคะมีขนมวันนี้มีกล้วยทอดนะคะร้านนี้กล้วยทอดนะคะ
500 บาทนะครับ
ร้านนี้กล้วยทอด
ก็อนุโมทนาบุญนะครับต้นกฐินกองใหญ่
เป็นโรงทานนะคะ ทุกคน
นะครับก็จะมีกลุ่มเกษตร
โรงทาน จะไปดูร้านอื่นอีกนะคะมีเยอะมากเลยค่ะ
นะครับพักกีฬาถนอมเงิน 2,000 บาทป้าเหมือนหมูพลาย 1,000 บาทป้าเจนน้อยพลายและครอบครัว
อันนี้ร้าน นี่ขนม
1,000 บาท ป้าส้มจีนบัวหอมพร้อมครอบครัว
สวัสดีค่ะ
500 บาทนางสาวนัชชาทุมหนองปลิงพร้อมครอบครัว
สวัสดีนะคะ โอ้ขนมเยอะมากเลยค่ะ
500 บาท
ขอบคุณค่ะ มีขนมแจกเยอะแยะจะเป็นโรงทานนะคะ
นะครับแล้วก็จะมีนะครับครูนิ่มนะครับนี่ลุงบุญส่งบัวหอม 200 บาทคุณป้าอภัยหมูพลาย 200 บาทนายสายบุญบัวหอม100บวกกับอีก
กล้วยฉาบ อันนี้กล้วยฉาบบาร์บีคิวนะคะทุกคน กล้วยฉาบบาร์บีคิว อันนี้เกลือนะคะ
100 นางสาวยุพาน้อยพลาย
เนี่ยโรงทานอันนี้เกลือนะคะ
100 นางสาวพิทยารัตน์เจริญชัย
เกลือโอ้ยอยากได้เกลือเดี๋ยวมาเอานะ
100 นางสาวเอื้อมพรหมูพลาย 50 บาทท่านผู้ช่วยทรงธรรมหมูพลาย200 บาทนายอมรเทพบัวหอม 20 บาทและน้องอีก20 บาทรวมมูลค่านะครับยังไม่ได้รวม
นี่เกลือแล้วก็มีรสช่องนะคะมีรสช่องแล้วก็มี ขนมจีนนะคะ
นะครับติดตามต่อไปเนาะนะครับติดตามต่อไป
ขนมจีนขนมจีน ขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ ทุกคน
นะครับแล้วก็นางสาวรัชนกหนูพลาย 1,000 บาทนางหนูแดงหนูพลาย 500บาทนายนพดลหนูพลาย500 บาทคุณพี่อุดมพี่สำเริงเป็นคนกลาง 1,000 บาทนายวิรศักดิ์พันธิบูล500
ขนมจีนน้ำยาไก่น่ากินนะบุญไม่กินเนี่ย เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อนเอาไปเผื่อพี่สักหน่อยหนึ่งเลย เดี๋ยวพี่อยากได้เกลือเดี๋ยวมาเอาเกลือ
บาทนางพรทิพย์สอนนวล 100 บาทและผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีก20
ขนมจีนน้ำยาไก่น่ากินมากเลยทุกคนนี่ไง
บาทรวม
นี่โรงทานนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่โรงทาน
3,620 บาทนะครับอันนี้โนนักตูน
นี่ เจ้าภาพใจดีนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหลายๆร้านนะคะ โอ้ยคนเยอะมากเลย อันนี้ขนม อันนี้ขนมห่อนะคะ ขนมห่อใช่ไหม ขนมห่อนี่ค่ะ เจ้าภาพใจดีนะสวัสดีนะคะ คนกำลัง
นะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าของโรงอาหารทางทีนะครับข้าวเกรียบนะครับหรือเราเรียกกันภาษาบ้านเราว่าข้าวโป่ง
ห่อแบบ บ้านเองนะคะ ขนมห่อ
นะครับท่านนำมาเป็นของฝากให้พี่น้องที่มาจากประจวบนะครับทางนี้หมดแล้วขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเป็นชุดๆนะครับให้ท่านติดรถไปนะครับท่านเดินทางกลับท่านก็จะได้ลิ้มชิมรส
อันนี้ขนมห่อใช่ไหมคะ ขนมห่อใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะถ่าย นี่ค่ะเจ้าภาพค่ะ ขนมห่อ
นะครับขนมข้าวเกรียบขนมข้าวโป่งเขาทำกันแบบไหน
ขนมห่ออันหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน
นะครับตรงนี้ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ
ได้ขนมห่อแล้วค่ะ
นะครับเริ่มต้นนะครับก็จะมีคุณพี่วินัยคุณพี่บังวร
ขอบคุณมากนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ เจ้าภาพ
ทองสายกอ 300 บาทป้าเช้าปีปัญญา100
นี่ค่ะ เจ้าภาพใจดีสวยด้วย
บาทป้าถมกิติสิริโชคชัย 100 บาทป้าทุน
ไปดูอีกร้านนะคะ หลักเยอะมากเลยค่ะ
20 บาทยายยูน 100 บาท
นี่ค่ะ นี่น้ำส้มนะคะนี่
เทพ 40 บาท
ขอบคุณใส่
ครูถาวรนะครับครอบครัว
ขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะ
100 บาทคุณพี่
ค่ะเอ๊ขอบคุณมากนะคะ
ที่ครอบครัว 100 บาท
เจ้าภาพสวยมากเลยค่ะวันนี้
อาสาวนะครับทองสายกอ500 บาทนายรายรักทองสายกอ200 บาทวาสนาศรีไทย 300 บาทยายช่าง
คนเยอะมากเลยทุกคน วันนี้งานกฐินค่ะ
100 บาทยายนิด
งานบุญค่ะ
100 บาทนะครับตรงนี้
อันนี้ขนมนะคะ
นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาช่วย
อันนี้ขนมค่ะ นี่ขนม นี่
มาแล้วนะครับโรงอาหารทางทีนะครับขอให้เจ้าภาพแจกนะครับอย่างละชิ้นสองชิ้นก่อนเนาะนะครับอย่าเพิ่งแจกมากนะครับเดี๋ยว
นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนอันนี้ก็น้ำค่ะ
นะครับพี่น้องยังมาไม่ครบ นะครับขอให้เด็กๆเอาไว้นะครับให้เอามากินก่อนเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งห่อ
นี่น้ำ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
นะครับน้องอย่าเพิ่งใส่ถุงนะครับกินก่อน
นี่เจ้าภาพใจดีสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับไม่อิ่มแล้วไปเอาใหม่ นะครับก็ขอให้เจ้าภาพนะครับช่วยด้วย
ใส่ ขอบคุณมากนะคะ
นะครับก็ยื่นให้คนละชิ้นนะครับแล้วก็เบรกเอาไว้
นี่เจ้าภาพใจดี ได้
นะครับอีกมากมาย
โอ้ยเขาใส่ให้ก็เอาหมดแหละ
นะครับข้าวแกงนะครับข้าวแกงทางวัด
คือจะถ่ายคลิปไงก็เลย
เราก็จัดเอาไว้นะครับ
ร้านนี้อะไรนะคะ
นะครับก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าเวลา
นี่ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เพียงแค่นะครับเกือบจะ4 โมง
อันนี้มีขนมทุกอย่างเลยนะคะ ดูน่าทานมากเลยนะทุกคน
นะครับเรายังมีเวลาอยู่อีกนะครับยังมีเวลาอีก
ต้นกฐินด้วยนะคะ
เนาะ นะครับอันนี้ก็คือนะครับ100 บาทคุณรัฐบาลปู่สมและครอบครัว200 บาทคุณบางพี่สมชายที่พิโกและครอบครัว500
นี่อันนี้น้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มเกล็ดน้ำแข็งค่ะ
บาท คุณมโนชากุวิเศษและครอบครัว 1,000 บาทแม่ช้อยกุวิเศษและครอบครัว500 บาทนายขวัญใจกุวิเศษและครอบครัว500 บาท
นี่ ในร้านแม่ค้าใจดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ
คุณฐาริกาอุบลและครอบครัว 500 บาทคุณรัชนีบุตรพันธ์และครอบครัว 300 บาทคุณธนิสรชัยงามและครอบครัว200บาทคุณนฤมลสุภาและครอบครัว200บาทคุณพี่อนนทยา
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ลง YouTube ค่ะ อันนี้คลิปลง YouTube นะคะ ขออนุญาตนะคะ แม่ค้าใจดีมากเลยค่ะวันนี้เจาะน้ำส้มนะคะ ขอสัก แก้วหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ทองสงและครอบครัว200 บาทคุณเบญจพรกุวิเศษและครอบครัว200 บาทคุณสุพิตาศรีสว่างและครอบครัว100 บาทคุณนุชรี เลือกเองและครอบครัว100 บาทคุณดวงเรือนแสนคุณเมืองและครอบครัว100
นี่ขนม
บาทคุณอนัญญา
นี่ค่ะ นี่ขนมอะไร
คุณพรชัยและครอบครัว100 บาทคุณธนาธร
นี่ขนมเค้กนะคะทุกคน
บรรจงและครอบครัว 117 บาทคุณอัชราพรพรหมเกียรติและครอบครัว 100 บาท
นี่ขนม นี่เจ้าภาพฝรั่งนะคะเนี่ยฝรั่ง
คุณสุนันยา กองทองและครอบครัว 100 บาทคุณปุ๋ย
ฝรั่งนะคะมีขนมน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
วงเย็บ ปุ๋ยถุงบ้านม่วง100 บาทคุณป้าไพโรจน์แกสันเทศและครอบครัว 100 บาทเจ้าใหม่
ฝรั่งนะคะเนี่ย อันนี้ขนมจีนค่ะยังไม่เปิดนะคะขนมจีนค่ะ
เนาะ นะครับขอบคุณนะครับขนมหม้อปูนะครับที่ได้จัดเป็นชุดนะครับขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพประธานกองกฐินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็นะครับใครที่มีของฝาก
งานมโหรีรถแห่เพชรนคร 2016 ในช่วงนี้จะบรรเลงเสียงซอหวานๆนะครับผมช่วงแรกๆก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของรำวงย้อนยุคหรือว่าสามชาตินะครับผมเรียกใช้กันเข้ามาได้สำหรับมิตรรักแฟนเพลงนางรำร่วมสนุกสนานกันนะครับผมทำบุญใหญ่ร่วมกันวันนี้ทอดกฐินวัดบ้านพลปลายของเราครับผมเสียงซอหวานๆก็แล้วกันครับผมหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ครับกับพวกเรานำทีมงานเพชรนคร
ต้นกฐินนะทุกคน
2016 กับเรียนเชิญวันนี้นางฟ้านางสวรรค์ที่รักแฟนเพลงร่วมสนุกสนานกันได้ด้านหน้ารถแห่นะครับผม
นะครับ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยน้องนางรำใจเย็นๆยืนยิ้มรอไปก่อนเลย เซิร์ฟดิอยากไปเซิร์ฟใช่ไหมจัดไป ไม่ มาแล้วนะครับแล้วก็ของคุณวิโรจน์กอสันเทีย
นี่ขนมจีนนะคะทุกคน
พร้อมครอบครัวรถยนต์หางใหญ่มาอีกแล้ว
นี่แจกฟรีนะคะโรงทานหม้อใหญ่มากเลยค่ะ
นะครับมาทุกปีนะครับนี่น้องชายคนนี้นะครับเรียกว่ามาทุกปี นะครับมากับน้องหมวย
เยอะมากเลยค่ะ
นะครับนี่ทุกคนลำแพนนะครับเดี๋ยวก็จะนำยอดมาแจ้งก็อนุโมทนาบุญนะครับนี่นายวิโรจน์กอสันเทียนะครับแล้วก็น้องหมวย นะครับเดี๋ยวท่านผู้ช่วยนะครับช่วยดูรถด้วยนะครับว่ามีใครจะขยับรถให้หรือยังเนาะ ทองูทอทงนะครับ8274นะครับรถข้างในจะออกนะครับก็ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ นะครับเราไม่คิดไม่คาดไม่ฝันนะครับว่าวันนี้คนจะเยอะขนาดนี้
ขนมจีนหม้อใหญ่ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นบุญกฐินประจำปี65นะครับนี่ของคุณย่า